ในมันสิเป็นอันนี้เด้อพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ข้อยสิพาไปอันเก็บเอาหมากแดงพี่น้องผู้ได๋แน่เคยกินหมากแดงพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ส่วนหลายมันสิเป็นอันแถวบ้านข่อยมันสิหลายเด้อพี่น้องแต่ว่า ข่อยยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อว่าหมากแดงมันเป็นจังไดนี่พี่น้องหมากแดงมันเป็นจังซี่อันที่ข่อยตัดต้นมัน นี่ ข่อยตัดต้นมันออกบ่อนข่อยสิปลูกอันเครื่องแล้ว พอดีอันมันมีหมากแล้วข่อยก็สิมาเก็บเอาพี่น้อง หมากแดงนี่มันสิมีแกนมาทางในเด้อพี่น้องกินแซ่บๆถ้าเอาไปคั่วก็กินแซ่บแต่ว่าช่วงนี้มันแก่แล้วพี่น้อง มันแก่แล้วมันนั่น พอดีอัน ผ่าออกมาแล้วก็กินได้เลยพี่น้องถ้าว่า บ่กินแล้วก็เอาไปคั่วพี่น้องมันสิแซ่บมันสิมันเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีช่วงนึงมันก็สิในมันก็สิอ่อน หมากมันก็สิยังเขียวพี่น้องอันแต่ว่าอันนี้หมากมันแห้งแล้วพี่น้องมาข่อยสิผ่าในมันให้เบิ่งพี่น้อง อันช่วงมันแห้งนี่มันก็สิผ่าง่ายง่ายเลยพี่น้องเอ้ยผ่าบ่ได้ยากจักดีพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแคมน้ำพี่น้องอยู่ในสวนข่อยแหละพี่น้องนี่บ่อนข่อยถางกอไผ่แต่คลิปก่อนๆข่อยก็จูดจูดหมดเลยแหละพี่น้องข่อยเอาไผ่เผาไปแล้ว ก็ข่อยก็สิเอาหมักแตงเอาหมักอื้อมาปลูกใส่แหละพี่น้องไอ้ฝนตกนี่ มาพี่น้องมาผ่าในมันก่อนผ่าในหมักแดงนี่ก่อนพี่น้อง วิธีผ่าก็บ่ได้ยากเด้อพี่น้องเพราะว่ามันนั่นมันแก่แล้ว ตัดหัวมันนี่ เด้ นี่ในมัน ถ้ามันบ่ทันแก่มันก็สิผ่ายากไง นี่ เด้ ในมันเด้พี่น้อง เอาไปคั่วกิน มีหมากแมงน้ำนี่ นี่พี่น้องในมัน โอ้ยคักเด้อพี่น้อง กินแซ่บคือหยังนี่เอาไปคั่วกิน เดี๋ยวเขาสิเอากล่องยาไม้ไก่ให้เบิ่ง ว่าในมันเป็นจังไดมันเป็นตากินบ่ นี่ ในมันพี่น้อง เป็นในสีดำๆ บางหมากไว้สิผ่าง่าย บ่มี มันแมง อืม ผงไปแล้วหน่อยหนึ่ง อืม นี่ เหลือหมากสุดท้าย มีในเดียว เออ สองใน นี่ ในมันสิเป็นอันนี้เด้อพี่น้อง เป็นสีอันน้ำตาลแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาไปคั่วกิน โอ้ย แซ่บแซ่บ อันมันกว่าฮอดหมากบกพุ้นเด้อพี่น้อง หรือว่าสิกินดิบก็ได้พี่น้อง สำหรับอันผู้ใดที่ว่าบ่อยากคั่วนะพี่น้อง กินดิบก็ได้ เพราะว่ามันบ่เป็นหยังพี่น้อง ในอันนี้มันสิกินแซ่บแซ่บ มันพี่น้อง เวลาไปเลาะโคกเลาะป่านี่ ป๊าดโธ่ ไปหาเลาะเก็บกินนะพี่น้อง ได้ยินเสียงอันหมากมันแตกตุ้มต่ำตุ้มต่ำ ไปเลาะเก็บกิน ผู้ใดแน่เคยไปโคกไปป่าก็คือสิได้กินแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้ใดบ่เคยไปโคกไปป่าก็สิบ่ฮู้จักในในหมากแดงพี่น้อง บ้านข้อยสิเอิ้นว่าในหมากแดง กินแซ่บมันพี่น้อง ของกินหลิ้นแหละพี่น้องเอ้ย ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง ก็สิเอาไปคั่วแล้วพี่น้อง บัดนี้เอาไปคั่วซะก่อน มันจั่งสิมีรสชาติหอมมันหั้นนะพี่น้อง แซ่บกว่าหมากบกอีกได้พี่น้อง อันนี้ก็ผู้ใดที่เคยกินหมากบกก็สิฮู้จักดีเนาะพี่น้อง สำหรับหมากบกมันก็แซ่บอยู่พี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ